ช่วง Daily Expert
แน่นอนค่ะคุณผู้ชมค่ะช่วง Daily Expert ประจำวันพฤหัสบดีแบบนี้เราจะได้มาพูดคุยกับคุณหมอจากภาควิชาเวชศาสตร์ฟื้นฟูกันนะคะใครที่มีอาการเจ็บป่วยบาดเจ็บหรือจะต้องได้รับการฟื้นฟูร่างกายให้กลับมาแข็งแรงเหมือนเดิมเนี่ยเหมาะกับคุณมากๆวันนี้เนี่ยเราจะเฉพาะเจาะจงเลยค่ะอย่างที่แนนได้บอกไปตั้งแต่ช่วงที่แล้วช่วงนี้เราอาจจะมีผู้ป่วยหลายๆคนที่เพิ่งฟื้นตัวจากการเป็นโควิด สิบเก้า หรือแม้กระทั่งผู้ป่วยโรคปอดท่านอื่นๆนะคะคุณจะต้องจับตาดูรายการเราวันนี้ให้ดีเลยทีเดียวเพราะว่าอาจารย์หมอจะมาพูดคุยกับเรานะคะเกี่ยวกับเรื่องของการบริหารเพื่อจะช่วยฟื้นฟูปอดของเราให้กลับมาแข็งแรงเหมือนเดิมนะคะรายละเอียดจะเป็นยังไงไปพบกับแขกรับเชิญสุดน่ารักของแนนเลยค่ะอาจารย์หมอของเรานะคะอาจารย์นายแพทย์เตชิตจิระวิชิตชัยจากภาควิชาเวชศาสตร์ฟื้นฟูคณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีมหาวิทยาลัยมหิดลนะคะสวัสดีคุณหมอมิวค่ะ
สวัสดีครับพี่นายครับ
แนนพูดถูกไหมคะคุณหมอมิวค่ะช่วงนี้เนี่ยเรามีผู้ป่วยหลายๆรายจากโควิดสิบเก้า
ใช่ ใช่ครับส่วนใหญ่
เมื่อผ่านการรักษาก็ต้องได้รับการฟื้นฟูด้วยอืม
ใช่ครับก็คือจะเห็นได้ว่าช่วงเนี้ยโควิด สิบเก้า เริ่มแนวโน้มดีขึ้นนะครับแต่ว่ามันก็จะมีผู้ป่วยที่ที่เพิ่งจะหายหลังจากที่เป็นโควิด
ค่ะ ค่ะ
สิบเก้าไปคือถ้าเกิดได้รับการฟื้นฟูเนี่ยก็ต้องบอกว่าปอดเนี่ยบางส่วนที่อาจจะถูกทำลายไปจากที่โรคโควิด
อื ม ค่ะ
สิบเก้า เนี่ยครับก็อาจจะมีบางส่วนที่อาจจะไม่ได้ดีขึ้นได้แต่ว่าปอดที่เหลืออยู่เนี่ยเราควรได้รับการฟื้นฟูเพื่อให้การออกกำลังเพื่อให้มันแบบว่าสามารถทำหน้าที่มันได้อย่างเต็มที่ที่สุดครับใช่ครับ
ค่ะ อื ม อ่าถ้าอย่างนั้นหมอมิวมาแล้วเราชวนหมอมิวคุยเลยดีกว่าสำหรับผู้ป่วยที่เขาเป็นโรคโควิด
ครับ
สิบเก้า เนี่ยปอดเขาจะมีอาการยังไงหรือว่าจะถูกทำร้ายยังไงบ้างคะ
อ่าครับ ก็ต้องเกริ่นนิดนึงว่าตัวโควิด สิบเก้า เนี่ยมันเป็นโรคใหม่นะครับเนาะที่จริงเนี่ยมันก็จะมีผลได้อาจจะมีผลได้กับหลายๆระบบของร่างกายแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วก็คือมันเป็นโรคติดเชื้อไวรัสเพราะฉะนั้นโรคติดเชื้อเนี่ยอาการหลักๆเขาก็จะมาด้วยไข้
ค่ะ
พวกอาการไข้เหมือนไข้หวัดใหญ่ไงครับไข้ไข้ครั่นเนื้อครั่นตัวประมาณนี้ครับ
อื ม ค่ะ
แต่ว่าจะมีอาการทางระบบหายใจหลักๆเลยอื่นๆด้วยเช่นบางคนอาจจะมีอาการไอจามหรือว่ามีอาการมีน้ำมูก
ค่ะ
ปัจจุบันนี้อาการที่เจอเยอะขึ้นก็คืออาการจมูกไม่ได้กลิ่น
อ
ใช่ครับจะเห็นได้ว่าเป็นอาการของระบบทางเดินหายใจค่อนข้างเยอะ
ืม ค่ะ
ถ้าบางคนเป็นหนักๆอาจจะเป็นแน่นหน้าอกหายใจไม่ออกอะไรประมาณนี้ครับก็คืออันนี้เป็นอาการที่เกี่ยวข้องกับตัวระบบทางเดินหายใจหรือว่าเนื้อปอดของเราค่อนข้างเยอะแล้ว
อื
ซึ่งความรุนแรงเนี่ยมันก็จะต่างกันไปในแต่ละคนครับพี่แนนเพราะว่า
ม ค่ะ ค่ะ
บางคนเนี่ยอาจจะด้วยโรคประจำตัวหรือว่าอายุที่ค่อนข้างมากเกินหกสิบปีโรคประจำตัวเป็นพวกที่ภูมิคุ้มกันต่ำเช่นพวกรูมาตอยด์หรือว่าพวกคนไข้ที่เป็นมะเร็งที่ต้องได้รับการให้เคมีบำบัดอะไรพวกนี้ครับหรือบางคนเป็นในแง่ของเบาหวานความดันไขมันหรือว่าเป็นโรคโลหิต
อืม ค่ะ อืม
โรโรคโรคไม่ใช่โลหิตโลหิตจางก็ด้วยนะครับแล้วก็พวกเส้นเลือดในสมองพวกสโตรกพวกเนี้ยครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
ใช่หรือบางคนนะครับมีภาวะอ้วนมากๆก็มีผลกดภูมิคุ้มกันได้เหมือนกันพวกเนี้ยก็จะเสี่ยงที่จะติดตัวโควิดนี้ได้ค่อนข้างเยอะครับ
อืม อ๋อ ก็คือความรุนแรงขึ้นอยู่กับสุขภาพ แล้วก็ข้อจำกัดของแต่ละบุคคลด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ แล้วสมมุติถ้าเกิดติดแล้วนะครับก็จะมีแบ่งระดับความรุนแรงอีกครับก็คือแบ่งเป็นประมาณสี่ระดับ
ค่ะ อื ม ค่ะ
ใช่ก็คือผู้ป่วยที่ติดแต่ว่าไม่มีอาการไม่ได้แสดงอาการก็คือเป็นพวกพาหะนั่นเอง
อันนี้มีเยอะ อันนี้มีเยอะมากค่ะ
ใช่ครับแล้วก็ติดแสดงอามีแสดงอาการเล็กน้อยแต่ว่าไม่มีความเสี่ยงก็คือไม่มีพวกอาการเอ่อพวกโรคประจำตัวทั้งหลายเหล่าแหล่นี้หรือว่าติดมีอาการเล็กน้อยแต่มีโรคประจำตัวที่ต้องระวังแล้วก็
ค่ะ ค่ะ อืม
ติดแบบเป็นปอดอักเสบละที่ต้องนอนโรงพยาบาลละเป็นแบบทั้งรุนแรงและไม่รุนแรงอะไรอย่างนี้ครับ
อืม ค่ะ พอคุณหมอมิวพูดเรื่องปอดอักเสบเนี่ยแนนเคยได้ยินคนเขาพูดกันมา
ใช่ครับ
เขาไม่รู้เรื่องจริงหรือเปล่าเขาบอกว่าเนี่ยถ้าเราเป็นโรคปอดหรือเป็นพวกโควิด
ครับ
สิบเก้า เนี่ยมันทำร้ายปอดเราถ้าเกิดปอดถูกทำลายไปแล้วเนี่ยมันจะแบบเหมือนกับไม่สามารถกลับมาได้
ครับพี่นาย ครับ
อันนี้เรื่องจริงหรือเปล่าคะ
อาอาจจะเป็นบางส่วนครับต้องขึ้นอืยู่กับว่าตัวพยาธิสภาพของโรคเนี่ยมันไปทำลายตรงบริเวณเนื้อปอดเลยไหมเพราะส่วนใหญ่เนื้อปอดที่ถูกทำลายเนี่ยจะแปรสภาพไปเป็นแบบพังผืดประมาณเนี้ยครับพี่แนนื
อ ม ค่ะ อ
พอส่วนที่เป็นพังผืดแล้วเนี่ยมันจะมีบางส่วนอาจจะกลับมาได้บ้าง
ม ค่ะ
แต่ว่าก็จะมีบางส่วนที่กลับมาไม่ได้ก็คือเป็นกลายเป็นพังผืดเลยซึ่งจะเห็นได้จากพวกเอ็กซเรย์หรือว่าพวก
ค่ะ
ซี ทีสแกนอะไรพวกืนี้ครับที่เขาจะดูแต่ว่าบางส่วนที่เขาพบว่าพอตรวจไปซ้ำหลังจากที่ได้รับการรักษาพวกให้ยาอะไรพวกนี้แหละครับถ้ารักษาได้อย่างทันท่วงทีนะครับก็มีบางส่วนที่ฟื้นกลับมาได้เหมือนกัน
อ ม ค่ะ อ่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยเราจะมาคุยถึงประเด็นนี้กันเพราะในเมื่อเรารักษาหายแล้วจริงๆเนี่ยไม่ใช่แค่โควิด
ใช่ครับ ครับ
สิบเก้า ใช่ไหมคะหมอมิว
ครับ
คนอื่นๆที่เป็นโรคปอดก็ทำท่าบริหารเพื่อฟื้นฟูปอดของเราให้กลับมาแข็งแรง
ใช่ ใช่ครับ โรคปอดที่โรคปอดเรื้อรังต่างๆเช่นพวกปอดอุดกั้นเรื้อรังอะไรพวกเนี้ยควรจำเป็นต้องทำเลยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับในปัจจุบันคนที่แข็งแรงทั่วไปทำได้
ค่ะ อื ม ค่ะ ค่ะ
ทำให้เกิดความแข็งแรงของพวกกล้ามเนื้อทางเดินหายใจและการแลกเปลี่ยนก๊าซที่ดีขึ้นได้ด้วยครับ
โอ้โหเพราะฉะนั้นทุกคนทำได้แน่นอนนะคะ
ใช่ครับ
งั้นวันนี้เนี่ยเราจะให้คุณหมอมิวช่วยแนะนำท่ากายบริหารสำหรับการฟื้นฟูปอดหรือว่าการทำให้ปอดของเราแข็งแรง ทุกๆคนเนี่ยทำตามได้เลย
ใช่ครับ
ทีนี้ยังไงดีคะแนนจะเป็นแบบหรือว่ายังไงดีคะคุณหมอมิวคะ
อ่าเดี๋ยวเราจะมีอ่า
มีนายแบบ
นักแสดงในแบบในแบบกิตติมศักดิ์ของเรานะครับ
นี่ <laughs> มีอุปกรณ์ด้วยอะคุณหมอมิวค่ะ
ใช่ครับก็คือสามารถนั่งทำได้หรือบางทีจะยืนก็ได้แต่ต้องบอกว่าส่วนใหญ่ผู้ป่วยที่มีแบบว่าภาวะโควิดหรือว่าเป็นภาวะพวกปอดอักเสบที่เพิ่งเพิ่งดีขึ้นนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ใช่เราก็อาจจะไม่ต้องให้เขาออกแรงมากคืออาจจะนั่งบนเตียงนั่งแบบนั่งเก้าสิบองศาอย่างนี้ก็ได้หรือว่า
อืม ค่ะ
นอนแบบนอนพิงประมาณ สี่สิบถึงหกสิบ
อื
องศาบนเตียงที่ปรับได้ก็ได้ครับ
ม ค่ะ
ใช่ครับท่าแรกนะครับจะเป็นการเพิ่มเหมือนเพิ่มปริมาตรของทรวงอกของเรานะครับจะเป็นท่าที่ทำได้ง่ายมากเลย
ค่ะ กี่ซีซีคะ เพิ่มปริมาตรกี่ซีซีไม่ใช่
ข้างในครับข้างในครับอ่าอันนี้ก็จะเป็นท่าที่เราหายใจเข้านะครับพร้อมกับค่อยๆยกมือขึ้นมาข้างหน้าอ่าหายใจเข้าครับใช่
ออกข้างใน ค่ะ อ่าในแบบเรานะคะน้องชิชินะคะ
ยกมือขึ้นสูงเลยครับขึ้นสูงเลยใช่ครับ
อย่างนี้เลย ค่ะ
แล้วพอหายใจออกเราค่อยๆลดมือลงอันนี้จะเห็นได้ว่าทำได้ง่ายมากๆเลยครับ
อื ม อ่านั้นทำตามด้วยหายใจเข้ายกมือขึ้นสูงสูงที่สุดเท่าที่เราทำได้ใช่ไหมคะ
หายใจเข้ายกมือขึ้น ใช่ครับแล้วก็หายใจออกลดมือลงใช่แบบนี้ครับทำประมาณสักสิบรอบ
อื ม เหมือนท่าบูชายัญง่ายๆนะอืม
เข้าออกใช่ครับสิบรอบเข้าออก
ท่านี้ช่วยอะไรคะหมอมิวขา
ใช่ ช่วยเพิ่มปริมาตรของทรวงอกของเราครับใช่คือ
อ๋อ
เวลาบางคนนะครับยิ่งถ้าเกิดเป็นคนที่เอ่อปอดอุดกั้นเนี่ยปอดเขาจะขยายได้น้อยถ้าเราเพิ่มปริมาตรเนี่ยปอดมันจะเกิดการขยายได้มากขึ้นอ่าเพิ่มได้ทั้งสองทางเลยก็คืออันนี้เป็นยกมือข้างหน้าใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ อื ม ค่ะ ค่ะ
ยกข้างๆก็ได้ครับเนี่ยครับกางออกข้างๆแบบนี้กางออกข้างๆแล้วก็เอาออกเอาลง
ยังไงคะอ๋อ อุ้ยเหมือนท่าเล่นฟรีเวทเลยเนอะอย่างนี้เนอะอื
ใช่แบบนี้ครับ
ม
กางออกขึ้นหายใจเข้าแล้วก็เอาออกแต่หายใจออกขอมีทริคนิดนึงคือออกทางปากเหมือนเป่าปากครับ
ค่ะ ยังไงคะ อ๋อ
หายใจเข้าทางจมูกหายใจออกเป่าปาก
ควรจะทำแบบ
อันนี้ในแบบจะไม่เห็นนิดนึงเพราะในแบบใส่ตัวใส่แมสอยู่
ใส่แมสควรจะทำเร็วหรือทำช้าคะหมอมิ
ค่อยๆทำก็คือใช้ไม่ไม่ต้องเร็วมากครับประมาณสักประมาณสักสิบสองถึงสิบหกครั้งต่อนาทีแต่คือลักษณะความเร็วประมาณที่พี่แนนทำเลยครับใช่ประมาณนี้ครับ
ค่อยๆทำ ทำไม่ยากด้วยนะคะควรทำทุกคนควรทำนะหมอมิวเนอะเนาะ
ใช่ครับ ใช่ครับอันนี้ทำง่ายมากครับ
อย่างแนนเนี่ยเป็นพิธีกรเป็นนักพูดการมีปอดที่แข็งแรงเนี่ยสำคัญฝึกพวกนี้มันจะเพิ่มปริมาตรในปอดทำให้แบบว่าเก็บออกซิเจนได้เยอะขึ้นอะไรด้วยเนาะ
ใช่ครับ ที่จริง ใช่ ที่จริงนักร้องนักพูดพิธีกรเขาจะมีวิธีเอ่อฝึกปอดอีกทีคือว่ายน้ำอันนั้นก็จะฝึกได้ค่อนข้างเยอะแต่นี้เราใช้ในคนไข้ที่เพิ่งเพิ่งหายหรือว่าแบบว่าอาการดีขึ้นนะครับใช่ครับ
ค่ะ อืมอ่ะท่าแรกนะคะยกมือขึ้นลงทั้งสองด้าน
โอเคอันนี้คือ ใช่ใช่ครับอันนี้
ท่าต่อไป
ถ้าต่อไปเรามีชื่อเรียกด้วยเรียกว่า
ค่ะ
active cycle of breathing คือมันจะมีห
Active Cycle อ
ลายหลายท่าครับก็คือื
ม
พูดภาษาไทยก็คือเป็นการหายใจอย่างมีประสิทธิภาพนั่นเองใช่ครับ
ค่ะ
อันแรกนะครับก็คืออาจจะต้องใช้มือเรานิดนึงก็คือเป็นการหายใจโดยใช้กระบังลม
ยังไงคะหมอมิว
เพราะฉะนั้นเราต้องเอามือข้างหนึ่งนะครับไว้ที่อก
ค่ะ
หน้าอกเรา แล้วมีอีกข้างหนึ่งไว้ที่ตรงลิ้นปี่ตรงท้องครับ
ค่ะ อืมตรงนี้อ่า
เวลาหายใจเข้านะครับให้นึกสภาพว่าหายใจเข้าแล้วมือข้างล่างก็คือมือที่ท้องเนี่ยป่อง หายใจออกมือที่ท้องยุบแต่มือที่อกเนี่ยจะไม่ค่อยต่างเลยใช่
อืม
จะเน้นแบบเหมือนหายใจที่ท้องครับ อ่าหายใจเข้าท้องป่อง หายใจออกท้องยุบหายใจออกทางปากเหมือนกันนะครับหายใจเข้า ท้องป่องขึ้นมาหายใจออก ท้องยุบลงไป อันนี้เนี่ยถ้าเกิดใครไม่ค่อยได้ทำอาจจะทำยากนิดนึง
อืมมันไม่ชินเนาะอืม
มันต้องโฟกัสนิดนึงใช่ครับ ทำอย่างเงี้ยครับสักประมาณห้าถึงสิบรอบใช่
ค่ะ
แล้วเราก็จะเปลี่ยนเป็นอีกท่าหนึ่งก็คือ
ค่ะ
cycle มันจะเป็นสี่ cycle สี่อย่าง
อ่าอันที่สองไซเคิลที่สอง
อันที่สองคือ หายใจให้ชายโครงบานขึ้นอันนี้ง่ายกว่านิดนึงก็คือเอามือเนี่ยครับวางไว้ที่ชายโครงแบบนี้นะครับใช่ครับวางไว้ที่ชายโครงหายใจเข้าให้เหมือนอกขยายขึ้นหายใจเข้า
อู้ ค่ะ ค่ะ
หายใจออกทางปาก หายใจเข้า หายใจออกทางปาก ใช่ครับแบบนี้
อ่ากี่รอบคะอันนี้ค่ะ
ห้าถึงสิบ รอบเหมือนกันใช่ครับแล้ว cycle ที่สามเนี่ยกลับมาทำท่าแรกเหมือนเดิมกลับมาทำท่าแรกใช่
เท่าเท่ากันอ่านี่ไซเคิลที่สองแล้ว ค่ะ อ๋อกลับมาทำท่าแรกอีกทีนึงอ่างั้นเราทบทวนเลยหายใจเข้าท้องป่อง
อ่าหายใจออกท้องยุบ
หายใจออกทางปาก
หายใจเข้าท้องป่อง ใช่ครับ ถ้าเกิดใครแบบทำยังไม่ค่อยถูกเท่าไหร่ลองไปฝึกกัน มันจะเป็นการใช้กระบังลม คือต้องบอกว่าที่จริงแล้วคนเราเวลาหายใจใช้กระบังลมอยู่แล้วครับแต่เนี้ยเราฝึกการหายใจให้กระบังลมเราทำงานได้ดียิ่งขึ้น
ค่ะ ค่ะนี่ยังยังไม่จบ cycle ที่สาม <laughs> ไปต่อ
อ่าโอเค
cycle ที่สี
อ่าทำห้าถึงสิบครั้งเหมือนกันครับท่าที่สี่คือสุดท้าย
่ ค่ะ
อันนี้เป็นการเคลียร์เสมหะเช่นในคนที่
ค่ะ อืม
ยังไม่หายก็ดีนะครับ แต่ว่าไม่ได้มีอาการเหนื่อยมากๆละเราจะเคลียร์เสมหะ
ค่ะ
เราจะใช้หลักการเขาเรียกว่ากระแอม หรือภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า
กระแอม
huffing
ค่ะ
huffing เนี่ยครับก็คือเราจะหายใจแบบเขาเรียกว่าเปิดเอ่อหายใจแรงแบบเปิดกล่องเสียง มันจะต่างกับไอนิดนึงไอไอเวลาเราหายใจเข้าไปเรากั้นแล้วเราระเบิดออกมามันจะเสียงไอแรงใช่ไหมครับ
อืม ยังไงคะหมอมิว
อันนี้อาจจะไม่เหมาะที่จะทำตรงนี้
ค่ะ
แต่ว่า จะเป็น huffing เดี๋ยวจะให้ในแบบทำก็คือหายใจเข้าเหมือนกันกั้นไว้ประมาณ
ค่ะ
สองถึงสาม วิ แล้วก็หายใจออกมาอย่างแรงก็คือคล้ายๆไอ แต่ว่าเปิดกล่องเสียงก็จะกลายเป็นเสียงแบบ <laughs> ออกมาเดี๋ยวในแบบลองทำนะครับ
อ่าไหนลองลองทำสิคะ แค่นี้อ
ใช่อาจจะดังกว่านี้ได้นิดืนึง
ม
ใช่ครับ หายใจเข้าแล้วตอนออกเนี่ยออกอย่างแรงประมาณ สองสามครั้งใช่ครับ
อ
โดืยไม่หายใจเข้าช่วงออกใช่ครับ
ม อันนี้ช่วยอะไรคะหมอมิว
ถ้าเกิดสมมติ ถ้าเกิดสมมติใครที่มีเสมหะนะครับ ที่อยู่ที่พวกบริเวณหลอดลมส่วนปลายอะไรเงี้ยมันจะเดรนขึ้นมาส่วนต้นได้
อ
แล้วถ้าเกิดสมืมติอยู่ส่วนต้นก็อาจจะไอออกมาได้ดีขึ้นใช่
ม ค่ะ
แต่ว่าหลักการเนี้ยที่ไม่อยากให้ไอแบบระเบิดปุ้งออกมาเลยอะเนื่องจากว่าคนที่เป็นไม่ว่าจะเป็นโรคโควิด
อืม
สิบเก้า หรือว่าเป็นโรคปอดอุดกั้นเรื้อรังครับ ถ้าไอแรงๆเนี่ยครับเหมือนมีการ explode ระเบิดออกมาเนี่ยครับ
อืม
มันจะทำให้พวกหลอดลมหรือทางเดินหายใจเนี่ยมันเกร็ง
ค่ะ
แล้วคราวนี้อาจจะเป็นหนักขึ้นได้
อ
เราเลยใช้หลักการที่เรียกว่า huffing หรือการกระแอมนั่นเอง
ื ม อ่านี่ค่ะช่วงนี้เราได้สองท่าใหญ่ๆท่าหลักๆนะคะกับ
ใช่ครับ ใช่ครับอันนี้ก็คือเป็นเป็นท่าที่สี่นะครับ แล้วเราก็พักไปก่อนสักแป๊บหนึ่งแล้วก็ทำสักประมาณ
ค่ะ พักไว้ก่อน
สองสาม ครั้งอะไรเงี้ยเขาสองสาม cycle ทำเช้าทำเย็นอะไรพวกเนี้ยครับ
อืม ค่ะ
แต่ว่าต้องระวังนิดนึงถ้าเกิดทำเพราะบางทีอย่างที่บอกบางคนไม่ได้ไม่ได้แบบไม่ได้ทำเป็นประจำทำแล้วเหนื่อยขึ้น
ค่ะ
ถ้าทำแล้วเหนื่อยขึ้น หรือว่าทำแล้วแบบมีการเกร็งมากเกินไป แล้วแบบหน้ามืดมืดวิงเวียนจะเป็นลมต้องระวังต้องพักก่อนครับ
อืมอ่าต้องสังเกตอาการตัวเองก่อนนะคะอ่าเพิ่มปริมาตรปอดไปแล้วกับท่ายกมือทั้งสองด้าน
ใช่สังเกตอาการด้วยใช่ครับ อ่าครับ
แล้วก็การหายใจอย่างมีประสิทธิภาพกับ cycle ทั้งสี่นะคะน่าจะจดจำท่ากันได้ดียังไม่หมดเดี๋ยวช่วงหน้าจะมีท่าอื่นๆใช่ไหมคะหมอมิวคะ
ครับ ครับ เพราะว่าเนื่องจากว่าเวลาเป็นโควิด สิบเก้า หรือไม่ว่าจะเป็นโรคอื่นๆ ที่ทำให้เราต้องนอนติดเตียงนานๆเนี่ยครับจะมีผลคือเราไม่ได้ออกกำลังกาย
ค่ะ อืม
ไม่ได้เดินไม่ได้ไปไหนเลย
อืม ค่ะ
พวกกล้ามเนื้อเราไม่ว่าจะเป็นกล้ามเนื้อหรือว่าระบบอื่นๆในร่างกายนะครับ จะเสื่อมลง
ค่ะ
เราต้องพยายามมีการออกกำลังกายนิดนึงเพื่อลดความถดถอยของร่างกายของเราใช่ครับ
อ่ะดีมากงั้นเดี๋ยวช่วงหน้าจะเป็นท่าอะไรเดี๋ยวกลับมาติดตามกันตอนนี้พักสักครู่นะคะ
ครับ